ครับ แกงบักโต่นใส่ปลา พริกนะครับเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย คักๆ พี่น้อง น่ากินเนาะ อยาก ไม่อยาก
ปิ้งตับไก่ บ่ไปวัดเบิด ตัดออกไปของทอน
ผักแซ่บๆ ทุกคน แจ่วฮ้อนๆ สด ตับไก่
มันเป็นไรแจ่ว
ต่างหน่อยนะ
โอ้ย พอแล้ว น้ำมันหลาย
นี่เนาะ
จำแจ่วกับบ่ตัว
บ่แซ่บ อิ่มบ่ แม่อิ่มบ่
ปิ้งอะไร ปิ้งส้ม ส้มปลา
มันแม่นผู้เค็ม ตัวนี้หยาดกันก็ไม่ควร แซ่บหลาย
ไก่ ปิ้งตับไก่
ตับไก่ตัว ซื้อตับไก่บ่มีแนวไปจังหันเนาะ เอาส้มมาปิ้งกับเปีย เอาปลาแดกมาปิ้ง เปียมันนะ
อยู่สององค์บ่
สามมื้อทางหน้านี่ บ่มีวัด บ่มีอันพระแล้ว
เอาไปเบิด
สามมื้อก็สิได้มา
ตัวรถละ
เพิ่นไปบุญ
บุญเด้
บุญบ้านม่วง บ้านอีหยัง
มันตอนเด้
ไปเบิด
บ่
มือทุกคน
อ้าว วัดบ่มีคนตัว
ไปแล้วก็ฝากหลังกันบอกว่า
อ่ะ แซ่บเนอะ